โอ้เอาละครับกัดครับ ลงไปแล้วกัดเลยครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โหเข้าไปกัดเลยครับโอ้โห ว้าว ว้าว มาแล้วกบปันตาย กบปันตายครับเต็มปากครับ โอ้โห กบปันตาย กบปันตายเต็มปากนะครับ โอ้โห เออเออ กบปันตายเดี๋ยวก่อนคลายสายก่อน อ้าวสายไม่คลาย เออ กบปันตายยอกแล้ว อ๋ออาหารเช้าเว็บ นี่นะครับ กบปันตายเต็มปาก ปลาซ่อน นะฮะกบปันตายเว็บจากนั้นนะ ปวดปาก โดดลงมบยับเลย อืมเอ้ยอย่าอย่า เฮ้ยอย่าอย่าเอ้ยมันมันกัดสายไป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 เอานี่ไปก่อนเลยเอาแมงนี่ไปก่อน เอาแมงแมงนี่ไปก่อนเลย อ๋อหลุดแล้วครับเนี่ย กบปันตายนะครับบ๊อบเลยนะครับ เหยื่อปลอม นี่นะปลาซ่อนสวยๆเลย ไซส์เล็กๆไม่ไม่ใหญ่นะฮะ เดี๋ยวเราจะปล่อยมันไปก่อนที่เดิม ให้มันโตก่อน ไม่เป็นไรเว็บเดี๋ยวปล่อยคืน ครับเดี๋ยวเราปล่อยคืนนะครับ ตัวเล็กอยู่ปล่อยให้มันโตก่อน เนี่ยไซส์นี้
ถ้าเงินไม่มีแต่งานไม่มีจะไปกับฉันไหมลูกยังไม่รอดเพราะยังไม่รวยจะไปกับฉันไหมหน้าตาไม่ดีแต่ใจที่มีจะไม่มีวันไหวถึงเงินไม่มีจะทำโอทีเก็บตังค์ให้เธอใช้ถ้าเงินไม่มีแต่งานไม่มีจะไปกับฉันไหมลูกยังไม่รอดเพราะยังไม่รวยจะไปกับฉันไหมหน้าตาไม่ดีแต่ใจที่มีจะไม่มีวันไหวถึงเงินไม่มีจะทำโอทีเก็บตังค์ให้เธอใช้
นะครับ ไปแล้ว